แล้ว MLM อะฮะขายตรงอะฮะเราทำตลาดยังไงฮะขายตรง
จริงๆแล้วเนี่ย MLM ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่เหมาะที่จะทำคอนเทนต์ออนไลน์เยอะๆนะคะ แต่ว่าลักษณะของคอนเทนต์ที่เหมาะกับ MLM เนี่ยน่าจะต้องเป็นคอนเทนต์ในเรื่องของการให้ความรู้มากๆ ในบริษัทเดียวกันสมมติว่า MLM 1 บริษัทเนี่ย โอ้โห มีตัวแทนตั้งเยอะแน่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเขาต้องมาอยากอยู่กับเราอันนี้เป็นคำถามละ
อ่าใช่
ทีนี้การที่เราจะเป็นคนที่มีคนมาอยากอยู่กับเรามาติดตามเรา อยากจะทำงานกับเราเนี่ยลักษณะของคนที่ทำ MLM ได้ประสบความสำเร็จเลยเนี่ยลักษณะหนึ่งคือคุณต้องพัฒนา character ความเป็นผู้นำของเราขึ้นมานะคะ
ครับ
ใครที่คิดว่าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของ MLM นะคะทิพย์แนะนำว่าคุณต้องเริ่มจากการให้เยอะๆคำว่าให้เยอะๆเช่นให้ความรู้แบ่งปันเทคนิคเราทำอะไรมาแล้วดีเราอยากจะถ่ายทอดอะไรให้คนออกไปเนี่ยทำตรงนี้ให้เยอะๆนะคะแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะกลายมาเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนให้อยากจะเข้ามาอยู่กับเรามาทำงานกับเราค่ะ